กูสะดุ้งตื่นขึ้นมาคุณเห็นไอ้นั่นไหมครับมันเป็นแอร์เจ้าปัญหานะครับผมใช้แอร์ตัวนี้มาประมาณน่าจะ10 ปีนะครับคือได้ยินเสียงลมนะครับแต่ในลมนั้นมันไม่มีเหี้ยอะไรออกมาเลยครับกูสะดุ้งตื่นเพราะมันร้อนมากอะตื่นมาเหงื่อแตกพลั่กเลยนะครับนี่ผมเปิด18 องศานะมันไม่เย็นแล้วนะครับคือแอร์มันเสียนะครับผมก็เลยนึกถึงคอนเทนต์หนึ่งนะครับคิดอยากจะทำมานานมากแล้วบ้านน้ำแข็งนะครับทุกคนเคยเห็น บ้านน้ำแข็งใน เขาเรียกว่าอะไรอะใน ดรีมเวิลด์มันจะเป็นบ้านเอสกิโมใช่ไหมนั่นแหละผมไม่อยากทำบ้านเอสกิโมมานานมากแต่เราไม่รู้ว่าจะทำทำไมไงแต่วันนี้แม่งแอร์เสียพอดีแล้วกูก็ขี้ร้อนมากกูจะต้องการหาที่เย็นๆอยู่นะครับนั่นแหละผมก็เลยคิดว่าอยากทำบ้านเอสกิโมจังเลยโอเครู้สึกคลิปที่เราลืมเปิดคลิปสวัสดีครับผม do moys สั่งน้ำแข็งก่อน เหยียดเคนี่คือน้ำแข็งประมาณ50ก้อน
มึงจะสั่งเหี้ยเยอะขนาดนี้เนี่ย
ไอ้เหี้ยกูทำลงไปวะเนี่ยก้อนหนึ่งแม่งแบบไม่ใช่เบาๆนะมันหนักมากอะ
อันนี้คือเราจะทำอะไรกันเนี่ยอันนี้ดีกว่าวันนี้
มึงเคยเห็นบ้านเอสกิโมป่ะคือบ้านกูแอร์เสีย ก็กูไม่มีแอร์นอนคืนนี้กูต้องทำบ้านเอสกิโมแล้วนอนในนี้
แล้วมึงจะเข้าไปอยู่ในนั้นเหรอ
อยู่ดิอยู่
แล้วมึงหนักชิบหายไววอดเลยเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยทรงนี้มึงเหมือนแบบพนักงานขายน้ำแข็งจริงนะ
น้องก็เท่าไหร่
ขายครับ
ก็ละ20 บาทพอ
โอ้โห
เราจะวางแผนโครงสร้างกันก่อน
มึงว่าไงกูว่าเราต้องวางตรงนี้ก่อนเว้ย
เออต้องขอบป่ะ
วางด้านล่างก่อนแล้วก็ถมไปเรื่อยๆเป็นได้
ชั้นแรก
ต้องเอาเป็นบล็อกใช่ไหม
พวกมึงก็ทำไปนะเดี๋ยวกูนั่งดู
ก็มาช่วยกันดิ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นมึงคิดว่าถ้าเกิดว่าบ้านมึงแอร์เสียเนี่ยวิธีแก้มึงคือจะทำแบบกูอะ
แค่นี้กูไม่กินละ
ไม่ไอ้เหี้ยใครจะทำวะ
นี่คือกูต้องลงทุนซื้อน้ำแข็งมาเพื่อแบบแอร์ตัวเดียวนะ
เดี๋ยว
ว้า
โอ้
บ้านกูคนทำอะไรบ้านกูวะ
ขอโทษครับขอโทษครับ
แม่งตรงว่ามึงให้กูนอนอยู่บ้านก็ดีอยู่แล้วไอ้เหี้ยแล้วโทรมาแบบกระทันหันชิบหายเลย
มีมอนมีเรื่องสนุกสนุกให้ทำ
ไอ้ แต่ละรอบที่โทรมากูผวาชิบหายเลยเอ้ยแล้วไอ้แบงค์อะ
หันนี้มึงหันครึ่งนึงให้กูหน่อย
เดี๋ยวคนถามว่าพี่แบงค์หายไปไหน
ไอ้แบงค์ต้องบอกก่อนว่ามันไอ้นี่สมองเสื่อมไปแล้วแต่คลิปที่แล้ว
โดนตบจนสลบแล้ว คือมาไม่ได้
มาไม่ได้แบงค์มาไม่ได้
มึงว่าพอป่ะหรือเกิน
มันเกิน
เกินเหรอมึงงั้นมึงก็ทำของมึงหลังนึงค่อนหลังนึงไง
เราทำเป็นเรื่อยแต่เขาทำ
มา
บ้าเหรอ
ไป
โอ้ย ปลาไหลปลาไหลปลาไหล
อะไรเป็นไร
หนาวเยี่ย
ไม่รู้กูอยู่เซาโคเรียเหี้ย
สาวโคเรีย
ตายเรียง
เมื่อไหร่จะออกวะ
มึงต้องแบบ
ปั๊บปั๊บเฮ้ย
หัวจัดเลย
ไอ้แอมโดนกู
เนี่ยตรงนี้มันก่อน
โอ้ยไม่ได้มานานนะเนี่ยพี่โอ้ยเย็นว่ะไอ้คน
อย่าลืมทำประตูให้กูนะ
ได้
มีบ้านแต่เข้าบ้านไม่ได้
คิดถึงสมัยเด็กแบบเล่นเกมมาครับ
มันเป็นความฝันกูเลยนะเว้ยดรีมเวิลด์บ้านน้ำแข็งดรีมเวิลด์
แต่มันไม่ใช่ความฝันกูไง
อ๋อ
แล้วมึงเอากูมาร่วมเดินทางฝันมึงอะนะ
เอ้ากูก็นึกว่าทุกคนมีความฝันเหมือนกูหมด
ไม่ใช่ เขาไม่ได้คิดแบบเดียวกับมึงที่ซื้อน้ำแข็งมาขนาดเนี้ย
ตอนนี้ผ่านไป10 กว่านาทีนะครับ มาได้บ้านมาแล้ว
น้ำแข็งจะละลายหมดแล้วไอ้เหี้ย
ยอด
สุดยอด
บอกเลย เฮ้ยมันเริ่มมาแล้วว่ะ
มันเป็นความเหนื่อยที่แบบ
ใช่มันเป็นความเหนื่อยที่แบบไม่ควรที่ต้องเหนื่อย ถ้ามึงไม่เอากูมาร่วมทางฝันของมึงไงเฮียก็มี
ชอบไหม
คนเดียวชอบพี่อะไรมึงอะชอบคนเดียวไอ้สัสเริ่ม
ไอตอนนี้มึงทำงานอะไรอยู่นะ
ไปทำไอ้นี่น้ำแข็งลงน้ำแข็งเลยเดี๋ยวกูไปสมัครต่อเลย
คลิปนี้ไปส่งเป็น portfolio ให้เขาดู
มึงบอกแล้วมึงเปิดคลิปกูให้มึงดูอันนี้ครับผลงานที่ผมเคยทำ
ชิ้นโบแดง
เออโคตรชอบเลย
อันนี้เป็น
นี่เออนี่ได้
ประตูบ้านกู
เอาได้ อันนี้มันสร้างได้ทั้งเมืองเลยเนี่ยมึงอยู่บ้านมึงแค่นี้เอง
เด็ดที่เหลือเป็นบ้านของมึงไงเพื่อนเอากลับบ้านก็ได้นะกูไม่ได้ห่วงโอ้โห
กูไม่ต้องการไงแต่กูก็อยากเห็นแบบว่ามันตอนสำเร็จ
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
โอเค ไอ้ดูโคตรเซียนมีการเอาค้อนตอกมีดด้วย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้แค่ออกเหล็กไอ้สัตว์เย็ด
เย้เด็ก
ภูมิปัญญาไทยภูมิปัญญาไทย
แค่ 20 นาที
มันเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
เย็ดแค่ไอ้บอลลองเข้าไปนั่งดิ
อาจารย์
เฮ้ย
ชาวเอสกิโม
วัยรุ่นสร้างน้ำแข็งครับผม
ไม่ใช่สร้างตัวสร้างน้ำแข็ง
ใช่สร้างน้ำแข็ง
วัยรุ่นทรงเอสกิโมครับผมนี่คือความสำเร็จของเรากำลังงอกงามเพื่อนมันภูมิใจกูก็อัพลง IG อ่ะ
มึงมีเวลานะกูทำนั่งทำงกงกงกมันเริ่มมาแล้วเว้ย
มาแล้ว
กูเสียวแบบว่าไอเนี่ยแบบข้างล่างแม่งละลายแบบไม่ทันเวลา
เฮ้ยนี่เฟอร์นิเจอร์บ้านกู
เฮ้ยเดี๋ยวเอาทีวีมาเลยดีกว่าแม่
เอาวะนั่งดูไอเอทเฮ้ยในนี้แม่งโคตรเย็นอ่ะโอ้โทษนะเพื่อน
โอ้โห ว้ายมาซ้ำมาดู
แย่ครับแย่ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยตรงนี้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 
ตรงไหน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 
เดี๋ยว
โอ้ย
มันสูงขึ้นได้เรื่อยๆเลยเว้ย
เออกูว่าอย่างเงี้ย
แต่ว่ามันจะทำยังไงให้มันปิดอันนั้น
ใช่
กูว่าไม่ต้องปิดก็ได้มันแค่เอาผ้ามาคลุม
เฮ้ยมึงรู้จัก Photoshop ปะเนี่ยเดี๋ยว
มันจะได้ดู safe
เออ
กูเอาน้ำแข็งตัดต่อ
อ๋ อ
YouTube มันต้องอยู่อย่างนี้เหรอเนี่ย
วงการมายา
มึงเอากลับบ้านได้นะไปทำน้ำแข็งใส
ไม่เอาดีกว่ากูไม่คุ้มอ่ะมึงให้กูนั่งวินแบบแบกน้ำแข็งไปอะนะ
คือบอกก่อนนะถ้าสร้างเสร็จแล้วคือเราอาจจะไม่เข้าไปก็ได้เพราะมันอันตรายมากนะครับทุกคนแล้วเขาถามมึงทำทำไม
ใช่ ไม่เขาไม่ได้ถามเรากูอยากจะถามว่ามึงทำทำไม
เพื่อนไม่ทิ้งกันหรือวะแม้ในวันที่กูแอร์เสียมึงจะทิ้งกูเหรอ
กูทิ้ง
ไอ้สัส
ถ้ามึงแอร์เสียแต่กูไม่ต้องมานั่งปั้นน้ำแข็งให้มึงยอมทิ้งนี่หว่าวะ
มึงอะ
ก็ใช่ไงก็ใช่ไง ไม่
ชาวเอสกิโมกด dislike คลิปมึงแล้วไอ้สัส
ไม่เฮ้ยแม่งสวยว่ะ
สวยซาดกูว่าเนี่ยคอนเทนต์เนี้ยดีสุดเท่าที่กูจะทำมาในปีนี้แล้ว
ไหนวะ
มึงเอาอะไรคิด
โอ้ทุกคนโอ้สุดยอดไปเลยครับ
ค่อยนะค่อยๆนะค่อยๆนะสวย
ได้ได้
เฮ้ยเฮ้ย
อย่างเงี้ย
อันไปมาอันไปมาอันไปมา
เฮ้ย
ก้อนหล่นตาย
คือมึงทำฟอร์มเป็นถือกล้องเพื่อมึงไม่อยากมาก่อกับพวกกูใช่ไหม
ไม่กูกลัวงานเสียไง คือแบบกลัวแบบ
มอนโด
ได้ภาพที่ไม่สวย
ภาพของมวลมนุษย์
แอนอันนี้มันน่ากลัวมากเลยนะ
ต้องบอกก่อนเลยรองเท้านี่สวยป่ะหมอนรองเท้าสวยป่ะ
สวยมากเลยเพื่อน
รองเท้าโอปป้าไง
เฮ้ย
เฮ้ยรู้จักป่ะ
รู้จัก
รองเท้า kyutae oppa เนี่ยเราเอามาไว้ตอกอย่างนี้เลย
ไอ้แอนเนี่ยมึงเล่นสุ่มเสี่ยงนะเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงรู้เหรอกูสื่ออะไรอ่ะ
ไม่ก็อาหารน้ำแข็งไง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยคนคนคน
เหี้ย
คนคนคน คน
เป็นความฝันกูเลยนะเว้ย
เฮ้ยคนคนคน
เหี้ย
คนคนคน คน คน แอนกูขอโทษ
กูไม่ทันเห็น
ไม่ใช่
มันเกิดขึ้นเร็วมากกู
กูแค่จะวางแบบก้อนหนึ่งใช่ปะแล้วเสร็จแล้ว
ตั้งตัวไม่ทัน
เกิดอิมแพกเหรอ
มันหล่นมาปุ๊บกูจะรับอีกก้อนหนึ่งปุ๊บก้อนนี้หล่นกูรับอีกก้อนหนึ่งปุ๊บตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตุ้มตั้ม
ดีถ้าถ่ายตำเร็วแล้ว
ดีดีถ่ายปกครบแล้วกูก็ไม่มีกระจิกกระใจที่จะสร้างต่อแล้ว
ใช่
เอาตรงเลยและยูทูบเบอร์ท่านไหนที่จะทำตามไอ้นี่นะ บอกเลย
แนะนำ
กูไม่แนะนำ
กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ แจกน้ำแข็ง
แป๊บนึง
ส่ง EMS ไป
ส่ง
ขอกี่ sub เอ้ยขอกี่
คือว่า
อ่ะ
ไลค์แจกน้ำแข็ง
โอ้ยโอ้หนึ่งไลค์กูแจกแล้วเนี่ย
ไอ้นี้ น้ำแข็งจากรอยจูบพี่มอน
ไอ้ร้อยจูบพี่มอน
เอ๊ะน้ำแข็งร้อยจูบอ่ะ
น้ำแข็งรอยจีบย้อยรอยจูบพี่มอน
ร้อยจิ๋ม
ไม่ใช่ใครเป็นผู้โชคดีก็ได้รับไป
ว่าได้กล่องแม่งเปื่อยมาได้ เราอย่างน้อยวันหลังแต่กูทำใหม่
ไม่วันหลังไม่มีอีกแล้ว
เหี้ยไหนก็ซื้อมาแล้วกูว่าใช้ประโยชน์ไหมกูมีน้ำแดง
เออนี่มา
ถล่มละลายแล้วเรา
ใช้เป็นประโยชน์นะ
ใช่
เฮ้ย
โอ้ย
น่ากินว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวทำตาม
เบื่อ
ตอนนี้ผมซื้อแอร์ใหม่แล้วนะครับ